นี่เรียกว่าได้นอนมุนโกสวัสดีครับเพื่อนทุกคนอุสุลาไซ မင်္ဂလာပါ เขาว่าลูกอันนี้กินได้ครับผมเนี่ยคือลูกอะไร ดูดูดู เด็กเด็กเด็กบอกว่ากินได้ครับอันนี้ นี่มาเที่ยวในป่าครับผมวันนี้ นี่เอาไม่ เอากุ้งเราได้มากินข้าวหนุ่มกันครับวันนี้มา อ๋อนี่ไงอยู่ที่นี่มั้ง เออ
ไม่ได้ที่ว่าเต้น่ะ ดูไปแล้วแค่สิบเลย
ที่ที่ อ๋อหัวหน้าหัวหน้านี่ยังไง เออจะน่าเราเรื่องว่า หากู้หากู้เราได้เลยวันที่หากู้อยู่ตาดู นี่ นั่นไงอยู่ที่ดีนั่นไงเนี่ยว่า นี่นั่นไงอยู่ที่น้องว่าที่ไม่นี่ยังเบี้ยที่ยังมาที่ยังมาที่ยังมาด้วย นี่ อ่าที่นั่นเบี้ยเดี๋ยวนี่ เนี่ยรู้เรากู้เลยน้องกู้หาได้วิ่งมาเลยได้กว่าอย่างนี้ยี่ห้อนั่นแหละกู้นั่นกว่านี้ยี่ห้อนั่นแหละเนี่ย อืม แกอ่ะดูอ่ะดู
ยี่ห้ออะไม่ออก
ยี่ห้อเป็นภาษาพม่าครับผมเขาบอกว่าอร่อยครับที่นี่
รอ
เออเอาว่าอะไรเนี่ย กูกูมิวอะไรนะ กูมิวนั่นแหละทุน กูมิวจอไม่บ้าที่ว่า กูว่าอ๋อถ้าวิ่งมาเลยได้ยี่ห้อหน่อยยี่ห้อหน่อยเนี่ยฮะ ว่าเดี๋ยวกูว่าถ้าวิ่งมาเลยได้ครับกงก่อนอ๋อเดี๋ยวดิพอตาดูเรา
ก็มาไปยา
รู้แล้วถ้าพอกูเจ๋อ
ตะไคร้อะ
เออรู้แล้วพอกูเจ๋อรู้แล้วพอกูเนี่ยรู้แล้วพอกูเจ๋อพอกูเออมาดิเนี่ยกู้ให้หมอเนาะ အမျိုးစားကိုခမျိုးစားတဝိမာတော့ခွဲမောအော်လီအော်တချတဲ့နေကဲထိုအော်တော့တဝဲထိခွေပပတော့ဝဲတော့ကောရင်ကွာဝါယာလင်းထီ เออโอ้ยา
เฮ้ยพอมาเขาเลยย้อนเราบุยบ้าง
အော်အော်ကွာတယ်လာဝဲနေအာချာနာတကကြောက်လာတော့ လောဝဲဟွန်းနေတယ်အာလို့စီခွေပါဝဲတော့တော့ဟောလာနေနေချာနာချာနာနေမသိခွေနေဝဲ အဝဲတော့ပတ်စီခွေတယ်နော်ဝီနေ ကိုခဝိမာတယ်ပဲခွေ လာနော်ကိုရောဗျာ
วิแหวนอร่อยมาก
အာ နော်ကိုတော့ကွာဘူးနေရနေနေအဲ့ကလာလေယူသူဘာဒီနေနေ
อันนี้จริง
เออ အဲဒါတော့ကြီးနော်ဟိုဒါဝိမာတယ်ပဲနေ เออ ကိုဟာတော့နဘလောရဲ့ရဲ
รอ
အော်ဝဲအော်ဝဲအော်စီဝဲလေကိုရဲဝိမာနေတယ် ကဲဒီအော်ပြကြတော့ဒီအော်လာတယ်ဟိုတက်ချတီကိုလာဥဘီခလင်းမနေနော် ဘာဒါဝိမာတယ်ဒါအော်ရဒီ တနာလိုက်
อืม
ဟောဒါတော့ဝိမာတယ်ပဲ အဝေးရတယ်ကိုခဝီနော်အော်เขาบอกว่าอร่อยมากครับ ไปที่กดดิ อืม เอาวิอ่ะ ยี่ห้อนี้มันก็อร่อยนะครับผม พอตาวิ่งมาแล้วโอ้ยโอ้ยเขาที่ไรเนี่ยจานนาเราเว้ยพอตาเลยเว้ย ชอบทำชาติสมบูรณ์ที่อะไรเว้ย โอ้นั่นก็คืออ้อนก็วิ่งไปเยอะเนี่ย ไปชอบวิ่งอ่ะ
เว้
วิ่งวิ่งวิ่งว่าจานนาเลย ว่าผมต้องความรู้กูวิ่งกว่าเลยว่าวิ่งวิ่งผมต้องความเนี่ยวิ่งนะอ่ะแล้ววิ่งแล้ววิ่ง เอามือว่าบุบเลย กูขายจานนาเลยวิ่งมากูขาย เออ ยี่ห้อนั้นแหละเนี่ยมั้ง กว่าเดีย ยี่ห้อนั้นแหละเนาะ
นุกกัน
เออมึงกดเนี่ยยี่ห้อนั้นโลนะหัว ว่าเลยถ้าเฉลี่ยกูก็เลยแล้วเนี่ยวิ่งมาได้ได้พอได้ได้ได้ อ่ะวิ่งไม่ได้ อ่าวิ่งวิ่งมือเดียวอ๋อกะกะหน่อยอ๋อล้อเลยทีละเนาะ เออ นั่นเดี๋ยวก็เลยพี่ยาด้วยเนาะกูรู้ ว่าหน่อยอ๋อ ฮะกูรู้สวิตาทุกคนทีเนี่ยเรารู้ที่เราสวิตาเลยสวิตาเลยเลยเราเลย อืม สวิตาเราสวิตาเรา ตอนเราหมุนเตี้ยเลย ที่เราย้อนกว่ากี่มาตั้งแต่งอ เราคุยเรื่องเนี่ยพอเราดูว่าที่เราอยู่ได้ ผมจะให้เราได้ใจเราเว้ย ว่าทุนนี้น้องกับกาเลยมั้งเนาะว่าให้อยู่ง่ายนะเนี่ยเลยปาร์เมนต์ดอกจะน่าเราเลย เออต้นไม้ใหญ่ๆครับผม เพื่อทุกคนเคยเห็นไหมเนี่ยต้นไม้ใหญ่มากนะครับ มีแค่ต้นเดียวครับที่นี่ ว่าที่ทั่วดูตัวละเนาะไว้แต่ฉีบอ่ะที่ทั่ว ฮู้เนี่ยบอกว่าแต่ปริว่าที่ทั่ว อืมไว้วะเนาะ จานาโกลไว้จานาโกลตลอดหมดว่าหรอ แต่ที่โกลนี่เนี่ย จานาจานาว่าตัวไว้ ที่ดูกันมาไว้ว่าที่ชีมา ที่โกลนี่ ที่เขา ที่ชีมาหน่อย โอ้ที่เราลาจะเกยไง มันก็ว่าสาวเลยที่กันเอาเลยเหรอเว้ย。